ทุกคนฟังอาจารย์นะครับ ฟังอาจารย์นะ อ่าฟังอาจารย์นะ จุดธูปคนละเก้าดอกนะครับพวงมาลัยมะลิหนึ่งพวงนะครับ ครั้งที่แล้วอาจารย์ขอแล้วแล้วอาจารย์ได้นะครับ ดูอาจารย์นะ เวลาขอเนี่ยอย่างแรกนะครับนี่คุณปู่ปางเปิดโลกนะครับ ให้สวดบทนี้นะ สวดบทนี้เสร็จปั๊บให้เอ่ยออกมา อย่าพูดในใจ พูดในใจไม่มีทางได้นะครับ สิ่งที่เราต้องขอเนี่ยมีสองเรื่องมาวันนี้นะ หนึ่ง ขอให้หลวงปู่เนี่ยประทานปัญญา ให้รู้ธุรกิจหรือสินค้า ธุรกิจหรือสินค้า ที่ จะเปิดดวงให้พรั่งพรู อันที่สอง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าไม่ใช่ข้อแรกก็อันที่สอง ขอให้ดวงการเงินการงาน เปิดพรั่งพรูต้องต้องเอ่ยคำว่าพรั่งพรูด้วยคือเปิดเฉยๆเนี่ยมันจะหมดซวยเฉยๆแต่มันไม่รวยนะครับมันไม่รวยนะครับต้องบอกว่าพรั่งพรูด้วยนะครับ แล้วลูกจะกลับมากราบหลวงปู่อีก พร้อมถวายปัจจัย สองพัน บาท ให้เอ่ยอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสอาจารย์อาจารย์พามาทุกปีนะครับปีหนึ่งภายในหนึ่งปีเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาไหว้อีกไม่ยากครับไม่ยากไม่ต้องซีเรียสยังไงไม่มีไม่มีทางลืมแก้บนนะครับง่ายๆเลย เวลาขอนะเวลาขอฟังนะ อย่าไปคิดตะขิดตะขวางใจเสียดายตังค์นะครับ
อืม
เพราะองค์นี้แรงมากองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับคือกล้าขอก็กล้าให้นะครับคือขอไปเลยหรือหรือสมมติว่าธุรกิจเราเนี่ยเผอิญว่าปีที่แล้วเนี่ยมันได้เยอะ มันได้เยอะเราบอกไปเลยบอกเป็นหมื่นเลยก็ได้ มันจะได้เลยนะครับใครอยู่จังหวัดรอบนอกใครอยู่ในพื้นที่ขอนแก่นอาจารย์บอกศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับดูดูดูนะเนี่ย ตรวจตามนี้นะเนี่ยเรามาย่อๆตรงนี้เอาเนี่ยย่อๆตรงนี้เอา ต้องถอดรองเท้านะครับอย่ายืนสวดใครใครยืนขอไม่มีทางได้โอเคนะ ปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์เห็นทุกคนเนี่ยยืนขอไม่มีทางได้สักคนนะครับ เวลาขอพรเนี่ยต้องนั่งยองๆนะครับนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสโลกะนาทังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถาอิติปิ อิติปิอรหังโมเปิดไว้ให้เย็นยะที่สุด อิติอรหัง ทิพพะ จักขุง อุทะปาริยังนังพุทธนิมิตตังอุปปันนัง โหหุ อิติอรหังทิพะจัก ขุงอุทะปา ริยานังธรรมนิมิตตัง อุปปันนังโหหุ อิติอะระหังทิพะจักขุงอุทะปาลิยานังสังฆนิมิตตัง อุปปันนังโหหุสาธุสาธุลูกมากราบขอบคุณหลวงปู่นะครับสาธุสาธุขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขอให้ธุรกิจที่ลูกทำอยู่มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธุ นี่คือการขอบคุณนะครับแต่คนไหนที่ไม่เคยบนหรือบนรอบที่แล้วแล้วยืนบนแล้วไม่ได้ ให้เอ่ยพอสวดเสร็จปั๊บให้เอ่ยอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ขอ product หรือผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจ ที่จะเปิดดวงให้พรั่งพรูให้ร่ำรวยแบบพรั่งพรูนะครับต้องมีคำว่าพรั่งพรูด้วยนะครับหรือขอให้การเงินการงานเนี่ยดวงเปิด แบบพรั่งพรูนะครับขอแบบนี้แล้วมาขอบคุณท่าน บนกับขอพรคืออันเดียวกันจำคำอาจารย์ไว้นะ กล้าขอท่านก็กล้าให้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากโอเคนะ แล้วก็มาปักธูปตรงนี้นะครับ อ่ะห้อยพวงมาลัยตรงนี้โอเคครับปิดเลย
ปิดเลยครับ